Very nice.
เที่ยวเมืองชุมพรบ้านเกิด
Yeah.
อี พี สอง
บอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่ต่างชาติเขาบินมาเที่ยวกัน แต่ว่าเราที่อยู่เองไม่เคยได้เที่ยวเลย พอนั่งเรือแบบเนี้ยนึกถึงหนังเรื่องนึงอ่ะทุกคนพอจะนึกออกไหม
ตอนนี้จะก็อยู่ที่ปากน้ำชุมพรจอยจะมาเดินตลาดแค่เลของทุกอย่างคือสดๆจากชาวบ้านเลยนะคะ
นะคะ ค่ะ
ซึ่งส่วนตัวจะคิดว่าของที่เนี่ยราคาน่ารักมากเพราะว่าจะเป็นสินค้าจากชาวประมงเองเลยเอามาทำแล้วก็มาขายกัน
มาก
อย่างร้านยำมันเนี้ยยี่สิบบาททุกคนได้กุ้งตั้งเยอะอะส่วนวุ้นกะทิอันนี้ก็คืออร่อยมาก จริงๆจะอยากจะไปถ่ายทุกร้านเลยนะคะ แต่ว่าเวลามีจำกัดจริงๆนี่ขนาดไม่ทุกร้านนะเนี่ยเต็มไม้เต็มมือไปหมด
จริง
อาจจะมีร้านละแบบๆนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆและนี่คือเกี๊ยวปูสดๆค่ะ
จริง
ปูนี่คือเนื้อแน่นมากจนชิมแล้วอร่อยมาก ผลมงผลไม้ก็มีนะคะ ของหวานอะไรมีหมดเลย ไม่ใช่มีแค่ของทะเลนะ กุ้งทอดหมึกทอดตัวใหญ่ๆเบ้งๆล่าสุดพี่เบียร์ถือจนมือเขียวอะทุกคน
ล่า
และนี่คือทอดมันกุ้งทุกคนอร่อยสุดๆ คือทุกอย่างสดแล้วก็ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาทำเองทั้งนั้นเลยอะส่วนน้ำลำไยคือถูกใจมากค่ะ หอมหวานอร่อย เนื้อย่างร้านนี้ก็คือ the best และไม่ใช่แค่ของกินนะคะ เสื้อผงเสื้อผ้าก็มีหมด และดูสภาพพวกเราดิถือจนไม่หวาดไม่ไหว มือเขียวกันไปเลยที่จอยชอบก็คือเราสามารถซื้อแล้วก็มานั่งกินตรงชายทะเลได้เลยเล่นเด็กให้ด้วยสำหรับการปิกนิกเป็นครอบครัว
และ มีที่ เหมาะ
และนอกจากจะมีตลาดฝั่งนู้นก็ยังมีฝั่งนี้ด้วยนะคะ
และ
ทุกคนอย่าลืมรวมของที่ชาวบ้านเอามาทำขายกันเองค่ะ
ก็จะ
แล้วคือแต่ละคนน่ารักเป็นกันเองสุดๆอันนี้ก็คือมีการมาขายช่วยกันด้วยนะคะ
อัน
บอกฉันไม่ใช่เจ้าของร้านนี้ ลูกชิ้นร้านนี้ก็คือน้ำจิ้มดีเวอร์ผลมงผลไม้จะก็จัดไปเลยค่ะหลายๆอย่างเพราะว่าจะจะไปขึ้นเรือด้วย
นี้ เวอร์
และอันนี้ก็คือ the best ค่ะจะงงมากไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ ชาเขียวคือหอมสุดๆ
นี้
ถูกใจสายชาเขียวมาก แล้วเราก็ยังสามารถเอาโต๊ะปิกนิกมานั่งแบบเนี้ยแล้ววิวทุกคนดูดี และในส่วนของตรงเนี้ยคือจะไม่มีร้านอาหารมาไล่ที่อะไรกันเลยนะ เราสามารถซื้อของมากินแล้วก็จับจองที่นั่งกันชิลๆได้เลย
นะ
แล้วหาดสะอาดมากว่าไม่ได้ผู้นำเขาดี ทุกคนกินแล้วก็เก็บอย่างมีวินัยสุดๆมะพร้าวที่สวนก็มีแต่ว่าจอยอยากซื้อช่วยพี่ๆเขานะคะเสร็จแล้วจอยก็ขึ้นเรือไปตกหมึกกันค่ะเป็นการตกหมึกครั้งแรกของพี่เบียร์เลยนะคะ
สุด ค่ะ
พี่เบียร์ปกติจะอยู่แต่ป่าเลยไม่เคยได้ไปไหนเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
คือตั้งแต่อยู่กับจอยมาได้ไปทุกที่เลย เพราะจอยเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวมากชอบไปเปิดประสบการณ์ในที่ต่างๆ ที่ไม่เคยไปจริงชีวิตนึงอะเนาะเราก็ต้องลองให้มันสุดค่ะที่จอยไปไต่เรือเขาน่ารักมาก
เอา ค่ะ
คือเห็นเราตกไม่ได้สักทีใช่ไหมเขาก็เลยหวานแล้วก็ทำอาหารให้กินเลย แล้วเป็นปลาหมึกที่เราไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันสดมากทุกคน
เพราะ
คือตอนนี้ไม่ได้อยากตกหมึกค่ะ อยากไปกินปลาหมึกฝีมือพี่เขาจริงๆอะจริงๆชุมพรเนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวเยอะมากทุกคนลองมาเที่ยวชุมพรกันดูนะโดยเฉพาะปากน้ำชุมพรบอกเลยว่าเลิศ
อยากชวน นะคะ